คนและนี่คือการ Reaction Animation versus Minecraft อี พี ที่ สามสิบแปด นะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย คิงส้มถูกคทาวาร์ปไปที่ฟาแลนด์ใช่ไหมมีน้องๆ หลายๆ คนคอมเมนต์มานะครับ ว่าสิ่งที่ป๋าเห็นตอนสุดท้ายของตอนที่แล้วเนี่ย มันเรียกว่าฟาแลนด์ ฟาแลนด์มันก็คือสุด map ของ Minecraft เลยถูกไหมน้องๆ หลายคนอธิบายกันมานะครับว่าจริงๆ แล้วฟาแลนด์เนี่ยต้องเดินกันเป็นหมื่นเป็นแสนบล็อกเลยใช่ไหมกว่าจะเจอ ซึ่งบางคนเดินเยอะขนาดนั้นก็ไม่เจอด้วยซ้ำนะครับ ส่วนบางคนก็เจอนะ ซึ่งตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า The Far Land ด้วยนะสิเอาละเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไง ไปดู เอาละแก๊งสติ๊กแมนได้มาโผล่ที่ biome หิมะ เอ้าตัวเดียวยังจะสู้ ตัวเดียวยังจะสู้อย่างนั้นเหรอ แกรู้ไหมว่าถ้าแกตุยโอ๊ย เอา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 ยังไง ไม่ร่วมมือกันหนาวตายนะ ไม่ร่วมมือกันหนาวตายนะ <laughs> ร่วมมือเถอะโอเค โอเค ร่วมมือแล้วหนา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 วเอ้ยเออเออไปอ้าวตอนนี้แก๊งห้าคนนะ ตอนแรกมีห้าคน ตอนนี้มีเจ็ดคนแล้วนะครับ มีพี่ม่วงกับตัวหุ่นซ้อมรบมาร่วมทัพด้วย พี่เหลืองบอกอุ้ยนั่นอะไรอ่ะ Second Coming ดูสินั่นอะไร อุ้ยเหมือนจะเป็นฟาแลนด์ เหมือนจะเป็นฟาแลนด์ว่ะทุกคน จะใช่ฟาแลนด์ไหมแบบว่าใช่นะรูปทรงใช่เลย โอเค เข้ามาในนี้อุ่นขึ้นหน่อย <laughs> อย่างน้อยไม่หนาวตุยแล้ว หวังว่าข้างในนี้จะมีเพื่อนๆของเบคอน ให้เราจัดการและเอามาย่างกิน เดี๋ยวก่อนพวก เออนายได้กลิ่นเบคอนไหมเออดูนั่นสิพวก นั่นมันอ้าวอย่างน้อยต้องมีแอปเปิลให้เรากินละ อืมโอ้โหอย่างที่ป๋าคิดเลย เออ อย่างน้อยมีแอปเปิลนะกิน โอ้โห โอ้โห เหลือกันอยู่คนละขีด เดี๋ยวก่อนนะ เออจะให้ไปก็หนาวตุย มีแต่ทางเดียวที่เท่านั้นที่ต้องเดินเข้าไป โอเค แอปเปิล แอปเปิลหาแอปเปิลกัน โอ้ได้แล้ว โอ้โห ไม่มีการแบ่งปัน เดี๋ยวก่อนนะ เอาไอเวนนี่อ่ะเอ็งมีสเต็กอยู่แล้วไปแย่งแอปเปิลเขาทำไมวะป๋าเห็นมัน error อะไรบางอย่าง เฮ้ย พวกดูนั่นสิ มันคือความ error นะ แล้วยังจะเข้าไปอีกอย่างนั้นเหรอ Second Coming นายคิดว่านายควรจะเข้าไปอย่างนั้นเหรอ เป็นป๋าป๋าจะไม่เข้าไปนะ เออนั่นสิ นายพูดถูก เราไม่เข้าไปดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ อืม ทางที่เราเข้ามาถูกปิดไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ เราเข้ามาทางนี้ไม่ใช่เหรอ อ้าว โอ้ยหันไปอีกที เปลี่ยนไปแล้ว อ๋อใน The Far Land นี่คือ อะไรอะรอบข้างมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยใช่ไหม ในเกมเป็นอย่างนี้จริงๆป่ะ คือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไปเรื่อย อุ้ย โอ้ เรามาโผล่ตรงนี้ได้ยังไง เงาปริศนานั่นคือใครกัน เงาปริศนานั่นคือใคร เออที่นี่เข็มทิศก็ใช้ไม่ได้นะทุกคนดูสิมันหมุนติ้วมั่วไปหมดเอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ นายทำเสียงอะไรเออบทอะไรตายยากเออเดี๋ยวก่อนนะคิดอะไรออกแล้ว เอ๊ะอะไรอ่ะนั่นอะไร เดี๋ยวก่อนนะ Why do I hear boss music อีกแล้ว ดนตรีแปลกๆมากับฝีเท้าอันหนักอึ้ง และแสงไฟ อันน่ากลัว เอ้ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง ตายแน่แกตาย ไม่รู้หรือไงว่าอ้าวโอ้ยเดี๋ยวก่อน ขนาดมันมีเกาะขนาดนี้แล้วก็มีดาบสุดโหดยังสู้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อ เป็นคิงส้มนั่นเองฝีมือร้ายกาจขนาดนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เออคิงส้มดีใจจังที่เจอนายที่นี่เฮ้ยตามมาฉันรู้ทางออกนะ มาจับมือกันไว้จับมือกันไว้เอ้าเดี๋ยวก่อนเอ้ารู้จักกันเหรอนึกว่าเป็นศัตรูรอฉันด้วย โอเคเราจะตามคิงส้มไปนะครับเหมือนว่าคิงส้มเนี่ยจะรู้ว่าทางออกอยู่ไหน ตามมาตามมาระวังด้วยเพราะพื้นที่ในฟาแลนด์นั้น มันไม่ปกติมันไม่เหมือนที่เรารู้จักเอ้าไม่ใช่ทางออกว่ะเหมือนจะเป็นบ้านที่เขาสร้างไว้ เป็นบ้านที่คิงส้มสร้างไว้อะอย่างน้อยก็มีบ้านให้ซุกหัวนอนและมีอาหารและมีที่อุ่นๆให้พักผ่อนหย่อนใจดูเหมือนว่าคิงส้มจะเอ็นดูสีม่วงเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะเหมือนว่าตอนนี้เขาจะนับถือกันเป็นพ่อลูกนะสีม่วงกับคิงส้ม โอเค แต่หลังจากที่ผ่าน วัน อันยากลำบากมาเนิ่นนานอย่างน้อยเราได้นอนหลับในบ้านที่อุ๊ยเอาเดี๋ยวก่อนเอ๊ะ กำลังจะพูดว่าบ้านอันแสนอบอุ่นทำไมบ้านอันแสนอบอุ่นถึงมี ที เอ็น ที และไอ้เวนนี่ไง ตีปาไม่โอ้ยปาไม่ไว้ใจมันตั้งแต่แรก มันตั้งใจจะระเบิดสังหารหมู่ เอาคืนไป โอ้มีพี่เขียวดีนะพี่เขียวรู้ตัวทัน แล้วก็มีอาวุธ มาด้วยพี่เขียวจัดการมันโอ้โหแกถึงแกจะมีทั้งเกราะและอาวุธที่อัปเกรดมาเป็นพิเศษแต่ฝีมือในการเล่นนั้นแกยังเทียบพี่เขียวไม่ได้หรอก <laughs> เป็นไงล่ะ หนีไปซะ จัดการไปเลยพี่เขียว โอ้ย โอเค ละทีนี้ ดาบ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 อยู่ตรงนั้นพี่เขียวดาบ อะไรเอ่ย อ้าว หายไปแล้ว หายไปไหนล่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรพาพี่เขียวไป แล้วน่าก็แล้วน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่พา เอ่อ ไอหุ่นซ้อมรบไปด้วยนะ เฮ้ย มีใครเห็นพี่เขียวบ้าง แล้วระเบิดพวกนี้มันมาได้ยังไง พี่เขียวหายไป โอ้ยไม่ไม่พี่เขียวหายไปไหน พวกเราต้องออกไปตามหานะ เรามาเร็ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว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  โอ้ย ลูกจะไปลูก มันอันตราย อย่าห้ามผมพ่อพ่อเป็นวัยรุ่นนะผีเพราะพวกนาย พวกนายเลยทำให้ลูกฉันเป็นเด็กใจแตก <laughs> เออฉันจะไปตามหาพี่เขียว เออโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนายเห็นอะไร เออเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าวู่วามพวก นายนายเราต้องวางแผนกันก่อนนะ เพราะเราอยู่ในสมรภูมิที่เราไม่รู้จัก เอ๊ะมันมีบางอย่างผิดแปลกไป เออพ่อครับ พ่อมันมีอะไรผิดแปลกไปเอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่แดงบอกไม่รอแล้วเว้ย เออความปลอดภัยของสหายเขียวต้องมาก่อนเออพี่ฟ้าบอกเดี๋ยวอย่าใจอย่าใจร้อนเพื่อน <laughs> ดูนายจะเดินไปแบบนี้ มีแต่เสี่ยงกับเสี่ยงนะนายรอเพื่อนก่อนไม่ดีกว่าเลยแล้วเรามาหาวางแผนกันก่อนเราทำอะไรวู่วามอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วและทุกครั้งก็เละเป็นที่ เออนี่นายไม่ฟังฉันเลยใช่ไหมพี่แดงเออฉันฉันว่าฉัน ได้กลิ่นอะไรแปลกๆแล้วนายก็เดินเข้าไปในที่มืดโดยที่ไม่มีคบไฟนี่มันหาเรื่องชัดเฮ้ยดีกว่า ฟ้ารอด้วยพี่ฟ้ารอด้วยเดี๋ยวก่อนนะลูกเออมันวิ่งกันทำอะไรมันวิ่งกันเพื่ออะไรแล้วนั่นคืออะไรทำไมเราถึงยังไม่วิ่งเราดูมันทำไมเราวิ่งสิพ่อโอ้วิ่ง วิ่งพ่อครับพ่อคิงก็ โอ้โห flashback เขาขาแข็งเลย เออนี่มันเหมือนตอนที่มันทำให้ลูกชายฉัน ตุ้ยพ่อยืนเออทำไมไปแล้วเออฉันบอกได้แล้วใช่ไหมพี่แดง อย่าบุบาบเข้าไปเป็นไงแล้วไม่เชื่อสุดท้ายก็วิ่งหนีออกมาวิ่งหนีออกมาอยู่ดีแล้วที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย มันจะรอดแล้วนะพี่ฟ้ามันจะรอดแล้วเอ๊ะแต่ว่าแต่เราเข้าไปอยู่ในป่าอเมซอนได้ยังไง พ่อครับตั้งสติตั้งสติก่อนพ่อ พอวิ่งพอวิ่งก่อนเฮ้ยพอหญิงส้มเหมือนจะเสียสติไปแล้วแล้วเมื่อกี้เงาดำมันเหมือนเป็นรูปร่างของแมงมุม สิ โอ้โห อ้าวโอ้โหไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเราจะนั่งกันอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอเราจะไม่หาทางทำอะไรสักอย่างใช่ไหม ก็คิงส้มสั่งให้อยู่ตรงนี้หมายเฝ้าบ้านไว้ไม่รู้จะต้องทำยังไง เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้บ้านก็ไม่เหลือให้เฝ้าแล้ว เพราะฉะนั้นคำสั่งของคิงส้มถือว่า <laughs> ล่วง ถือว่าไม่เป็นคำสั่งต่อไป เฮ้ยพ่อเราอยู่ที่ไหนเนี่ยครับพ่อผมปวดหัวจังเลยผมต้องการยาแก้ปวดนะเฮ้ยเออพ่อไม่มียาแก้ปวดหรอกตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ จบ ผู้หลาทุกคนฟาแลนด์มันคือสถานที่อันลึกลับอันแสนน่ากลัวจริงๆเพราะทุกวินาทีเนี่ยสภาพแวดล้อมต่างๆรอบตัวเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะแล้วเหมือนว่าจะมีปีศาจตัวสีดำอะไรก็ไม่รู้ตามล่าเหล่าสติ๊กแมนด้วยตอนนี้เหมือนจะแยกกันออกไปเป็นสามทีมแล้วนะครับมีคิงส้มกับพี่ม่วงอีกทีมหนึ่งก็เป็นพี่ฟ้ากับพี่แดงส่วนอีกทีมเนี่ยก็จะเป็น The Second Coming กับพี่เหลืองนะครับชะตากรรมของพี่เขียวไม่รู้จะเป็นยังไงนะต้องติดตามตอนหน้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันตอนต่อไป บาย